ความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับอนาคตของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์สุดยอดกองหน้าแห่งยุคชาวนอร์เวย์ดูเหมือนว่าใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเมื่อล่าสุดมิโน ไรโอล่าเอเย่นของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์รวมถึงอาร์ฟอิงเก้ ฮาลันด์คุณพ่อของเขาถูกสื่อจากประเทศสเปนพบเห็นและถ่ายภาพไว้ได้ ในขณะที่ทั้งสองซึ่งเป็นตัวแทนของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์เดินทางไปถึงเมืองบาร์เซโลนาเมื่อเช้าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งหลังจากที่พวกเขาถึงบาร์เซโลนาสื่อยังพบเห็นอีกว่าผู้ช่วยของโจนลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาคนใหม่ได้ขับรถไปรับไลโอล่าและพ่อของฮาลันด์ที่สนามบินก่อนที่ในเวลาต่อมาทั้งคู่จะเข้าพูดคุยกับโจนลาปอต้าเกี่ยวกับอนาคตของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์ซึ่งหลังจากพูดคุยจบลงดูเหมือนว่าดีลนี้จะยังไม่สิ้นสุดเพราะทางสื่อจากประเทศสเปนยืนยันนอนยันว่าตอนนี้ระหว่างบาร์เซโลนาและเออร์ลิ่ง ฮาลันด์ยังไม่มีการตกลงอะไรเกิดขึ้น และมันเป็นเพียงการเข้าไปรับฟังแผนงานของบาร์เซโลนาในกรณีที่พวกเขาได้ตัวเออร์ลิ่ง ฮาลันด์และรับฟังข้อเสนอค่าเหนื่อยต่างๆในเบื้องต้นซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะในบ่ายวันเดียวกันมิโน ไลโอล่าและคุณพ่อของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์ถูกพบเห็นว่าพวกเขาออกเดินทางไปยังเมืองหลวงของประเทศสเปนหรือกรุงมาดริดต่อเพื่อที่จะเข้าไปพูดคุยกับประธานสโมสรเรอัล มาดริดอย่างฟลอเรนติโน เปเรสซึ่งหลังจากปรากฏภาพเช่นนั้นออกมาทำให้สื่อต่างๆทราบกันดีว่าแผนการของเอเย่นสมองเพชรอย่างมิโน ไลโอล่านั้นชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการพูดคุยกับ 6 สโมสรระดับท็อปที่ให้ความสนใจในตัวของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์เพื่อรับฟังโปรเจกต์กับข้อเสนอของแต่ละสโมสรก่อนที่จะตัดสินใจในการย้ายทีมโดยนอกเหนือจากบาร์เซโลนาและเรอัล มาดริดแล้วทีมที่ตกเป็นข่าวกับเออร์ลิ่ง ฮาลันด์ยังมีอีก 4 ทีมได้แก่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี และลิเวอร์พูล ซึ่งสื่อคาดการณ์กันว่าสถานีต่อไปของมิโน ไลโอล่าและพ่อของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์คือการบินไปเกาะอังกฤษเพื่อเข้าไปพูดคุยกับประธานสโมสรของแมนยู แมนซิตี้ เชลซี และลิเวอร์พูล และดูเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดปัจจุบันของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์ก็ทราบถึงเรื่องการเปิดฉากเจรจาครั้งสำคัญในครั้งนี้แล้ว แต่ท่าทีของพวกเขาก็ยังชัดเจนคือต้องการรั้งนักเตะไว้กับทีมอีกหนึ่งฤดูกาลแต่พวกเขานั้นพร้อมปล่อยตัวเออร์ลิ่ง ฮาลันด์ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้หากได้รับข้อเสนอที่มีมูลค่าอย่างน้อย 150 ล้านยูโรซึ่งถ้าหากไม่มีทีมใดสู้ในราคานี้ก็คงต้องรอกันจนไปถึงปีหน้าหรือในปี 2022 เพราะเงื่อนไขการฉีกสัญญาในราคา 75 ล้านยูโรของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์จะเริ่มต้นขึ้นในเวลานั้น โดยไม่นานก่อนหน้านี้ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มต้นขึ้น มิโน ไรโอล่าได้ออกมาประกาศราวกับว่าเป็นการเปิดศึกกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่พยายามจะรั้งนักเตะของเขาไว้กับทีม โดยเขาได้ออกมาประกาศไว้ว่า บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักเตะคืออย่าย้ายในตอนที่ทุกคนบอกให้ย้าย แต่บางครั้งมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับนักเตะที่จะต้องย้ายทีมในตอนที่ทุกคนบอกให้เขาอยู่ต่อ ดังนั้นก็มารอดูแล้วกันว่าหลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้น ซึ่งนั่นคือคำพูดทั้งหมดของมิโน ไรโอล่าเอเย่นของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์ เพราะฉะนั้นแฟนบอลอย่างเราก็คงทำได้แค่เพียงจับตาดูว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น และจุดหมายของสุดยอดกองหน้าในยุคถัดไปอย่างเออร์ลิ่ง ฮาลันด์จะเป็นที่ใด ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทีมใดที่ได้ตัวของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์ไป มันจะต้องเป็นอีกหนึ่งดีลประวัติศาสตร์ในโลกของฟุตบอลอย่างแน่นอน สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับการเดินหน้าเจรจาการย้ายทีมของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์กันบ้าง และคิดว่าทีมใดจะได้ตัวเขาไป ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ